สวัสดีครับวันนี้ก็มาต่อเนื่องวันที่2นะครับวันนี้ก็คือพี่แม็กกับแฟนเขานะครับมาด้วยนะครับวันนี้เปิด2คนเลยโอเค เปิดป้ายแดงก็ขอบคุณพี่แม็กแล้วก็แฟนนะครับที่ไว้ใจครูกิ่งให้ครูกิ่งมา train นะครับออกรถแล้วก็ ให้มา train การลงถนนนะครับวันนี้จะเป็นวันแรกของคุณแฟนเนาะเมื่อวานของพี่แม็กคนเดียว นะครับวันนี้จะพาลูกค้าลงใต้ไปเส้นทางเพชรบุรีเพราะว่าพี่แม็กคนใต้ได้แฟนคนอีสานแฟนคนบุรีรัมย์บ้านเดียวกันกับผมอยู่ลำปลายมาศเนาะเมื่อวานก็ไปสระบุรีกันมาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้จะพาพี่แม็กนะครับลงใต้ก็ ขอขอบคุณด้วยก่อนอื่นเลยขอ ครูกิ่งขอขอบคุณลูกค้านะครับลูกค้า VIP ชื่อพี่แซมออสเตรเลียนะครับพี่แซมออสเตรเลียที่งานมีปัญหาก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสครูกิ่งได้แก้งานได้แก้ตัวทุกอย่างแถม ส่งเรื่องทะเบียนให้ครูกิ่งจัดการด้วยแล้วมีปัญหาขอบคุณที่ให้โอกาสขอบคุณที่ให้โอกาสได้ทำงานนะครับขอบคุณพี่แซมออสเตรเลียด้วยครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับก็มุ่งหน้าลงใต้นะครับ ผ่านด่าน บางขุนเทียนมาแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเส้นพระราม2นะครับอันนี้ก็จะเป็นนักเรียนนะครับเป็นพี่แม็ก เป็นพี่ชายครูกิ่งเองนะครับอันนี้เป็นสีภรรยา เดี๋ยวให้ขับตอนขากลับ จากเพชรบุรีหรือประจวบต้องดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เราก็ทรงตัวอันนี้จะเป็นแบบว่าสถานการณ์จริงนะครับเหมือนกลับบ้านเหมือนลงใต้หรือไปเที่ยวทะเล feel จริงเลยนะครับ จริงโอเค ตามนี้เลย สวยงาม โอเคนะครับเราจะบันทึก อัดวิดีโอคลิป แล้วก็ โชว์ผลงานไปเรื่อยๆนะครับ ฝากงานเรื่องใบขับขี่ด่วนด้วยนะครับ ของแท้ต้องครูกิ่งนะครับ 082-253-4412 229-2442 นะครับต้องมาถ่ายบัตรด้วยตัวเองเท่านั้น โอเคนะครับพอดีพี่แม็กนิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวขอฝากงานหน่อยแล้วกันก็คือตอนนี้ จะโอนเงินให้ใครอะไรยังไงนะครับเช็คเลขบัญชีก่อนโอนทุกครั้งเช็คชื่อว่ามันตรงชื่อตรงปกกับเขาหรือเปล่า งานอย่างผมนะครับ ที่แบบว่าเป็นงานเร่งด่วนอ่ะ ปัญหาเกิดจากตัวลูกค้าผมไม่โอนเงินคืนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าปัญหามันเกิดจากผมผมโอนเงินคืนนะครับแล้วก็ ถ้าอยากสนใจหรือนู่นนี่นั่นอะไรไงมันมีทุกรูปแบบแหละครับ มาคุยที่ออฟฟิศออฟฟิศอยู่แบริ่งสุขุมวิท72ยูนิโอมาได้เลยบนเพจอ่ะ ผมแจ้งรายละเอียดไว้ชัดเจนแล้วจริงๆแล้วตามมารยาทในวงการอ่ะ ไปดูรีวิวเอา เนาะ แต่ถ้าอยากได้ละเอียดเชิงลึกโทรคุยเท่านั้นนะครับ ก็คือไปดูรีวิวเอาเนาะ มารยาทในวงการก็เป็นแบบนี้แหละโอเคจะพูดแค่นี้